ใบเฟิร์นโสดแล้วสวยฮอตทำหนุ่มคนนี้อยู่ใกล้เขินเลย เพราะความสดใสน่ารักและเป็นกันเองไม่แปลกใจที่ใครได้อยู่ใกล้ก็ต้องใจสั่นกันบ้างสำหรับนางเอกใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์ล่าสุดนางเอกสาวได้มีโอกาสไปเจอกับคู่แฝดสุดฮอตพี่ธีร์น้องพีร์งานนี้เล่นเอาสองหนุ่มเกิดอาการเขินขั้นสุดไม่ให้เข้าใกล้กันเลย แต่สุดท้ายพี่ธีร์ก็ยอมใจอ่อนให้พี่สาวคนสวยได้กอดและยังได้จูบแก้มพี่สาวคนสวยอีกด้วยก่อนจะปิดท้ายด้วยท่าทีเขินอายจนเก็บทรงไม่อยู่แล้ว บอกได้เลยว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากได้จูบแก้มพี่ใบไปหลายฟอดเลยว่าแต่มีใครแอบอิจฉาพี่ธีร์บ้างคะเนี่ย ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ